มาเนอร์ครับ ห้องไอ้บ่าวครับวันนี้ขนมเส้นน้ำเงี้ยวครับมากินด้วยกันครับผม
ทำลงไว้ก่อน
โอ้
ล้างหอม วิธีการล้างหอมออกจากแกนสร้างนะครับเอาจุ่มลุมในหม้อไปเลย
<laughs> อันบลาบเนาะ
เขาหอน้ำล้างโคก
จัดไปครับ
ใส่ไปถึงโคกเลยครับ
มากินเมืองเมียงครับวันนี้ เจียวหอมกันนอ อันบลาบ หอมโซ่หอมโสดนะครับนี่นะ
ตักใส่
พร้อมเลยบุ้ม
นะพร้อมแล้วเหรอ
เอาเลยบุ้ม
ไปละ ดับ
นี่ก่อน
เชฟกระทะไฟฟ้าแล้วเนี่ยนะ
เมนูจากกระทะไฟฟ้านะครับยุคโควิดครับไปไหนไม่ได้ครับ มาแอลหากันเนี่ยครับ แปลงน้ำเส้นใส่กันครับ จัดนักจัดเต็ม เข้า คือขนาด สโลแกนคือบาลัมไปหาหมอนะครับ <laughs> ซึ่งผมคิดว่ารถดีนะบาลัมไปหาหมอ เอ้ยมันมันน้อยไปน้อย
เพิ่มเพิ่ม เอาปวกออกมา ภาษาเนี้ยออกปวก
คนเมียงเขาจะหู้กันนะครับว่ามันเป็นปวก <laughs> ปวกก็คือฟองนะครับผม ตักออกน้ำก็จะใสหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวว่ากันครับผม อันนี้ยังไงครับเชฟทำไมเขาถึงต้องต้มกันครับผม
มันจะได้เปื่อยนะครับอ่าเปื่อยแล้วเดี๋ยวกินแล้วเหมาะลุยนึกข้นาดกระดูกเลย
โอ คือต้องต้มก่อนเนาะเดี๋ยว
ครับต้มไปก่อน
ส่วนน้ำพริกเนี่ยเดี๋ยวเขาพัด
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวให้เชฟขวัญพัดน้ำพริกเลย
พัดหาที่หลังแล้วครับ อ๋อโอ้ตายแล้วตายแล้ว
เดี๋ยวปรุงที่หลังอีกรอบ อ่า
เจียวหอม
ไม่นะเราไม่
ตายละไม่แล้วกันเฮ้ย กี่มีแล้วนะตามหมดแล้วนะ
ให้ให้โซ่ๆได้ไหมนะ
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวดูกันขั้นตอนต่อไปครับผม
อ่า
อ๋อเรียบร้อยแล้วครับผม
ครับ
หอมเจียวหอมเจียว คันจมูกหมด มาแล้วครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปยังไงก็ครับเชฟ
อ่าใส่น้ำพริกนะครับเดี๋ยวพัดน้ำพริกเลย
พัดน้ำพริกเหรอครับ
อ่าพัดน้ำพริกเลย
โอ้โหความกินคนเมืองนะครัวคนเมืองเลยวันนี้
เออ น้ำพริกยี่ห้ออย่าพอคนนี้นะเด้อ
เอาอากับคนเดียวด้วยครับ
เออ
เพราะว่าสปอนเซอร์มาเข้าครับ
เดี๋ยวถ้าเจ้าของปัญหามาเลยเป็นสปอนเซอร์ให้สักหน่อย
เอา เอา พัดให้หอมนะครับแล้วก็เดี๋ยวพัดกับหมูครับเดี๋ยวรอห่อนแป๊บหนึ่งนะ โอ้โห ข้อสังเกตนะครับหอมล้ำมาล้ำเนี่ยผมว่านะซาบ ถั่วอกถั่วเน่าบ้านเขานี่คือว่าโอเคแล้วครับผมว่าเจ้านี่ อ๋อสโลแกนบล้ำไปหาหมอนะครับ
เป็นยัง
ใส่น้อยน้ำมันใส่น้อยครับ โอ้ เอาละ ครับต่อไปเดี๋ยวจิ้นนะครับ จิ้นแล้วบีบาวใส่นะครับผม ต้ม
พัดครับพัดอ่า
ดู สองหม้อเลยนะครับเดี๋ยวเราจะทำเป็นสองหม้อเลย อ่าขออนุญาตพัดกันนะฮะ
ยอมได้ไม่ต้องรอ
เอาก่อนดีแล้วครับ จัดการน้ำใส่แล้วครับผม
แก้วสองหม้อ
เขาจะแบ่งใส่นะครับเดี๋ยวสองหม้อนะครับ เพราะว่า วันนี้ แขกภูมิเกิบเขาค่อนข้างจะเยอะอยู่ครับจากนรมก้นเหนียว
เออเปิดเพลง
โอ้
นะ นะ เออเอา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  แล้วจบเรื่องของเราใน การต่อเพดานมัน
เขานึ่งเขาอย่างนะ
เออ
ฮะนี่เขานึ่งเขาก่อน
เออสาม เรื่องอะไร เนี่ย
อ่าสุดยอด
แต่เขาปรุงเขาปรุงตามรสชาติ
เอาปรุงเค็มน้อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเอาไปผสมกับอันนั้นปุ่น อ๋อ มาล้ำไปหาหมอครับ ตอนนี้แสบจมูกหมดแล้วครับ ค่อนข้างเดือดร้อนหน่อย ใส่มันละนิดนิด เอาก่อนหน่อเดี๋ยว โอ้โหนี่คือคล้ายแม็กเลยนะครับ น้ำเงี้ยวน้ำเงี้ยวคือน้ำเงี้ยวเนี่ยครับข้าวเหนียวโอ้จะวุ่น พี่บ่าวซอยตับแล้วครับผม ตับอ่อนน้อย ได้เป็นเหรียญนะครับ โอเค เดี๋ยวว่ากันครับผม อ่าตอนนี้ครับทำการแบ่งแล้วนะครับ เราก็จะได้ตั้งสองหม้อเลยครับ นี่ก็บ่มีอย่างแล้วครับคือคั่วน้ำพริกคั่วเนื้อ เสร็จก็ที่เหลือก็ตั้ง ไฟล้อกินเลยเลยครับ เตรียมเครื่องเคียงอย่างเดียวเนาะ เอาใส่ยางละปากจบเลยโอ้โห
เออ เออ เดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวเอาน้ำน้ำต้มไปก็เติม
อ๋อ
เติมสองหม้อ
น้ำซุปมาเพิ่ม เอาน้ำตั้งสองหม้อให้เดือด สุดท้ายเราก็มาเอาเลือด เอาดองงิ้วใส่ครับ จบเลยเนาะ โอ้สุดยอดเลย
เออเดี๋ยวแก้วผมแก้วหนึ่งต้องเล็กบอก
เออ แถมแก้วหนึ่งได้พอดี โอ้ เครื่องเคียง
อ่าปรุงรสนะครับ
หัวน้ำใส่แล้วครับ อืม นี่ก่อน นี่เหรอ สองหม้อ ต้นทุนเลยนะครับสองหม้อนี่ครับสามร้อยเนาะ
อ่าสามร้อยครับ
เนี่ยขายกับ
กินได้หมดบ้าน
แบงค์ห้าร้อยเก่าๆก็ต้องได้ต้องหันนะครับถ้าอยากขายเนี่ยผมว่าเนี่ย อันนี้ก้นถึงก้นปื้นๆหน่อยครับ
อ่า
อ๋อน้ำพริกมันอยู่ปื้นครับผม เออ สวยรู้วะ สุดยอดนะนี่
อ่า
ปัดโท
โอ้
เพื่อใช้น้ำหนักมาได้นะครับเพราะว่า วัสดุในเนี้ยหนักแก <laughs> มาไปทุกอย่างครับที่เหลือก็รอกินนะครับผม รอซุปรอกินเลยเดียวเลยครับ โอ้
เดี๋ยวปรุงรสกำแล้วครับเนาะปรุงรสกำแล้วครับ
สุดยอดครับผม เดี๋ยวว่ากันตอนเดือนครับผม
อืม
โอ้ พอมาก หนึ่งเคียง ใส่เลยครับผม
ตั้งตั้งตั้งน้องเงี้ยวน้องเงี้ยวเออ เออเด้อพี่น้องมาแล้ว
น้อยเดียวครับแขกบอกใครเยอะครับสองหม้อ <laughs> อือคือขนาดโด
มือสั่น
มือสั่นได้เวลาแล้วง่าผมว่านี่ เครื่องเคียงนะครับเครื่องเคียงไปลืมครับโอ้โหนี่ก็ ใส่เครื่องเคียงไปกับพอนี่มาสำรอตามเฟียงเลยแต่นะครับ
เอาพักเลยครับใครพัก
พักครับพักครับโอ้ใส่นะครับพี่น้องบนคอครับ แก้วนั่นเป็นหน้ากินของเล่นครับมันก็อย่างนี้ ใครจะเจือ เออ